คุณวัชรีนี่เป็นอัมพฤกษ์เหรอฮะ
ค่ะ เป็นอัมพฤกษ์ค่ะ
เป็นเพราะสาเหตุอะไรครับ
สาเหตุคือ น่าจะประสบอุบัติเหตุนะคะ
อ๋อมีอุบัติเหตุ
ค่ะ
ครับ
ขับ
แล้วตอนนั้นอุบัติเหตุเป็นยังไงช่วยเล่า
ขับรถชนเสาไฟฟ้า
ขับรถชนเสาไฟฟ้าไปชนมันทำไมฮะ
ค่ะ <laughs> ก็
ชนเองหรือว่าเป็นคนขับเอง
ชนเองค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
เป็นคนขับเอง
ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุตรงไหนฮะ
ก็คือมันไม่มีเลือดไม่มีอะไรนะคะก็คือเราก็เห็นว่าปกติ
ครับ
ก็คือไม่เป็นอะไรแล้วอยู่ๆมาประมาณสัก5 เดือน6 เดือนอย่างเงี้ยก็คือเริ่มชาๆข้างขวา
ครับ
ชาชาแล้วก็
ซีกขวา
ซี่ขวาค่ะแล้วก็น้ำมันจะไหลออกมาจากตาอย่างเงี้ยแล้วก็ตางจมูก ไหลไหลแบบ
ไหลเองแบบไม่รู้ตัว
ค่ะแล้วพยายามเอาผ้ามาเช็ดอย่างเงี้ยมันก็ไหลไหลแบบเป็นน้ำอ่ะตอนแรกก็คิดว่าเป็นน้ำมูกน้ำตา
ครับครับ
ไหลมาเองแล้วก็เริ่มชาชาลงเรื่อยๆแล้วก็มือก็พี่
จากศีรษะลงมา
ใช่ค่ะจากศีรษะลงมา
มาแขน
แขนแล้วก็ลงมาเรื่อยๆทีนี้ก็พยายามไปนวดแผนโบราณแล้วก็ซื้อยาเขาบอกเป็นเอาไปหาหมอก่อน ไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นเพราะเราเครียดแล้วก็ให้ยาขยายหลอดเลือดมากิน
อืม อือหือ
แล้วก็กินไปกินมาก็มันบรรเทาปวดแล้วก็ปวดขึ้นเรื่อยๆก็พอหมดก็ไปหาใหม่บอกคุณหมอบอกไม่หายหมอบอกว่าสงสัยมันเป็นต้อในตาหรือเปล่าข้างขวาเนี่ย
อือหือ
ก็จะไปทีนี้พอ
อ๋อ
ก็กินยาอีกก็ไม่หายก็ไปหาหมออีกคนนึงหมอก็บอกว่า เออ น่าจะเป็นเพราะเราเครียดมาก
ยังไม่มีใครบอกว่าเป็น
ยังไม่มีค่ะก็ซื้อยาอ่ะแล้วก็ให้เขาให้ยามากินแล้วก็เส้นเลือดมันจะปูดปูดข้างขวามือก็หลังหูเนี่ยค่ะ
คลำนี่รู้เลย
คือมันเส้นใหญ่มากอะค่ะขึ้นมาอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วว่าอย่างงี้ทีนี้แฟนก็เลยพาไปหานวดก็สงสัยมันก็ชาไปเรื่อยๆอะค่ะทีนี้ไปหาหมอก็บอกสงสัยมันจะชาไปเรื่อยๆจะเป็นอัมพฤกษ์แน่ๆนวดพาไปนวดทุกที่เลยอะค่ะ
สุดท้ายแล้วหาหมอไหมครับ
สุดท้ายก็ไม่ไปหาหมอก็ไปนวดอย่างเงี้ยค่ะ
นวดอย่างเดียวเลย
นวดแล้วก็กินยาเขาก็ให้ยาสมุนไพรมายาลูกกรยาที่เขาว่าจนเพื่อนบอกว่าไปฝังเข็มดีกว่ามั้ง
อืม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 
ก็บอกว่าไปฝังเข็มจะดีเขาบอกว่าแล้วมันจะดีขึ้น
อืม
ทีนี้ก็ไปนวดนวดทีนี้ก็ ไปนวดก็คือไปเจอร้านนวดเขาจะมีแบบพวกไบรท์พวกซีเบตพวกไอ อะไรอะบีม แล้วก็ เขาบอกแนะนำให้มากินดูว่ามันดีต่อสุขภาพนะ เขาว่างี้ก็ลองมากินแล้วก็มาศึกษาในเว็บด้วยว่าเอ๊ะมันเป็นยังไง
อืม ครับ
ก็กินกินเช้าสองเย็นสองกินเรื่อยๆอะค่ะพยายามกินอยากหาย
คือเข้าใจว่า อาจจะไปหาหมอในโรงพยาบาลเล็กๆซึ่งเขาอาจจะไม่มีเครื่องมือตรวจที่ทันสมัย
ค่ะ
อืม
คือถ้าประสบอุบัติเหตุแล้วเกิดอาการชาแบบนี้นะมีอาการผิดปกติเกิดขึ้นเนี่ยควรจะไปที่
ค่ะ
โรงพยาบาลใหญ่ๆที่เขามีเครื่องมือแล้วก็เล่าอาการให้เขาฟังว่าเคยประสบอุบัติเหตุหรืออะไรยังไงแล้วมันเกิดการชาซึ่งอย่างเงี้ยเขาอาจจะทำ
ครับ
CT สแกนดูที่สมองว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ก็มีอาการบวมน้ำด้วย
ใช่ค่ะบวมน้ำนี่เป็น เป็นมาตั้งแต่เด็กๆเลยอะค่ะ
อ๋อเป็นมาตั้งแต่เด็กบวมยังไงฮะ
ค่ะ ก็คือ มันจะบวมอย่างไปโรงเรียนเนี่ยจะรู้เลยก็ต้องใช้ผ้าเช็ดตัวเนี่ยพันคอไว้ แล้วก็นอนนี่ต้องนอนอย่างเงี้ยค่ะนอนแบบหลับสบายอย่างนี้ไม่ได้
นอนราบไม่ได้
นอนราบไม่ได้แล้วก็
ต้องชันศีรษะขึ้น
ใช่ค่ะมันบวมบวมแล้วทีนี้พี่สาวจะแบบไปหาซื้อยาพวกแบบลดบวมลดอะไรอย่างเงี้ยให้ตลอดให้กินตลอดเลย
อืม อืมอืม โอ้นี่ คนไทยเรานี่แข็งแรงมากเลยนะฮะซื้อยากินเองได้ตลอดเลยนะ เออ
แล้วกินกินทีนี้แบบว่า สุดท้ายมาก็พอดีมีแฟนเราก็ไม่อยากให้แฟนก็รู้ว่าเราเป็นบวมเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ก็ไปแอบซื้อยาไปแอบซื้อยาแบบว่า ไอ้ขับปัสสาวะไดคอไทด์เอามากินพกตลอดเลยค่ะ
โอ้อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็กินกินทีนี้แบบพอจุดนั้นก็คือลืมพอเป็นอัมพฤกษ์ก็จะลืมตรงที่ว่าบวมทีนี้มา
อืม
หายาพวกอัมพฤกษ์อย่างเดียวไปนวดอะไรอย่างเงี้ยทีนี้
คือตัวบวมก็ไม่สนละตอนนี้มาดูเรื่องอัมพฤกษ์
ไม่สนแล้วค่ะ ทีนี้เขาก็ถามว่าไปนวดนวดปุ๊บเขาก็เออ อย่างทรงผมเนี่ยเพื่อนจะถามว่าโอ๊ยตัดผมเซ็ตเท่จังเลยบอกที่จริงไม่ใช่หรอกเวลานวดนี่เขาลำบากเวลาเขาใช้น้ำมันนวดอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นข้างขวาใช่ไหมคะ
อ๋อ
เราก็ต้องไปตัดให้มันเลี่ยนไปเลย
<laughs> แต่จริงๆผมก็นึกว่าเป็นทรงที่แบบออกแบบมา
อ๋อไม่ใช่ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะก็คือเวลาเขาจะนวดก็ต้องใช้ยาหม่องอะไรที่มันแรงๆนวดเข้าไป
อ๋อฮะ
ก็เลยต้องไปตัด
ก็เลยต้องตัดผมทรงนี้
ค่ะเพราะว่าผมมันหยิกไงคะ
โอ
ผมมันหยิก้มากก็ตัดทรงนี้เลย
ก็เลยกลายเป็นเท่ไปเลย
ค่ะแล้วทีนี้กินเนี้ยกินตลอดกินเพราะว่ากินอยากหายกินสองเช้าสองเย็นสองเช้าสองเย็นสอง
อันนี้คือมารับประทานบิมละ
ค่ะก็รับประทานบีมเรื่อยๆทีนี้เอ๊ะ ลืมไปเลยว่าไอ้ไดโคไทมันอยู่ตรงไหนเนี่ยปกติต้องพกตลอดค่ะ
อะไรนะฮะ
พวกไอ้ยาขับปัสสาวะอะค่ะ
อ๋ออ่าฮะ
ก็ กินจนลืมว่ามันอยู่ตรงไหนปกติต้องซื้อพกในกระเป๋าเนี่ยต้องพกตลอดวันไหนดื่มน้ำเยอะๆนี่จะต้อง บวมบวมมาก
เดี๋ยวผมเรียนถามอาจารย์เป็นความรู้นะฮะว่าไอยาขับปัสสาวะนี่ทานบ่อยๆได้เหรอฮะ
ก็ไม่ดี คือยาขับปัสสาวะเนี่ยนะคะมันจะเป็นยาสำหรับใช้ในโรคความดันโลหิตสูงเป็นยาอันดับแรกถ้าความดันโลหิตไม่สูงเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะคือมันจะไปลดปริมาณ
อืม ครับ
ของเลือดที่หรือของเหลว
อืม
ในร่างกายมันก็จะทำให้ความดันลดลงได้นะคะ
ครับ
หรือเขาจะต้องใช้ในกรณีที่ มีปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายปัสสาวะทานน้ำเยอะหรือเปล่าคะ
หนูปกติชอบทานน้ำแต่ทีนี้ว่าพอมันบวมเราก็พยายามลดน้ำลงเพราะว่ายิ่งเราดื่มมากๆมันยิ่งบวมมาก
อื ม
คือกำลังสงสัยว่าบวมเนี่ยบวมจากการแพ้หรือเปล่า
เป็นมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ
คือไตทำหน้าที่ขับปัสสาวะ
อืม
ทีนี้ถ้าไตไม่ผิดปกติก็น่าจะขับถ่ายปัสสาวะได้ปกตินะคะ
ครับพอบิมไปแล้ว
ก็เดี๋ยวนี้ต้อง ทานตลอดเลยค่ะ
ทานยังไงฮะเช้า
แล้ว เช้าสองเย็นสอง
เช้าสองเย็นสอง
ใช่ค่ะ
นี่ทานมานานแค่ไหนแล้วครับ
อืประมาณนี้ก็กระปุกที่สี่แล้วค่ะ
กระปุกที่สี่แล้วคือที่ผมถามเนี่ยเพราะว่าตอนเนี้ยมือที่ฉันถือไมโครโฟนเนี่ย
ค่ะ มือนี้
รู้สึกดี
ดีค่ะ
ไม่ชา
ไม่ชาแล้วค่ะ
แล้วยังต้องไปนวดอีกไหมฮะ
ไม่ได้นวดเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อไม่ได้ไปนวดแล้ว
<laughs> ไม่ได้นวดแล้วค่ะเนี่ยผมเริ่มยาวแล้ว
อ๋อ ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี